จากถ่ายที่แหนมคุกนะคะ
กำลัง
ดูสีของเรา
กำลังกรอกแหนมเฉย
ใช่ สีเราสวยมาก เมื่อกี้เป็นมือเจ๊แพ็คนะคะ นี่เป็นกากนะคะ กากแปรง
ๆกากกับเพื่อนไปของมุกอะ
เอากากนะคะ ไม่มีเกลื่อนนะคะ เขาเรียกว่ากากนะคะ อ่า อันนี้เจ๊แพ็คนะคะ เจ๊แพ็คคนสวยลูกยายน้อยขายแหนมคุกปอบเปียะนะคะ
พ่อหวังสิคะ
นี่นะคะ ตอนนี้กำลังกรอกแหนมคุกนะคะ เพราะว่าอีกสักพักจะมีลูกค้าบึ้ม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 มานะคะ
ไม่ทันนะคะพอเวลาลูกค้ามาเยอะ
ใช่ลูกค้ามาก็จะไม่ทันนะคะ นี่ เจ๊เลยดูสวยหน้าเรียวมากอ่ะ มันมีแอปหรือเปล่าทำไมทำหน้าเรียวตัวจริงทำไมหน้าอุยุอยู่นะ
ตัวจริงก็ขี้เหร่พอแล้วแล้วถ่ายรูปออกมาจะให้ขี้เหร่ทำไมล่ะคะ
นั่นน่ะสิคะเราต้องทำให้ตัวเองสวยดูดี มีชาติตระกูลนะคะ
สวยดูดีมีสถุน
สวยดูดีมีชาติไม่ใช่นะคะ สวยดูดีมีชาติตระกูลนะคะเนี่ยผักของเรานะคะ สดใหม่สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ มีผักอีเลิศนะคะ มีผักอีเลิศ ผักนางเลิศนะคะ ไม่อีเลิศนะคะ ไม่สุภาพนะ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าผักชะพูหรือเปล่าคะอ่านะคะ แล้วก็จะมีอ่า อันนี้เขาเรียกอะไรวะ ผักแป้นบ่อะไรอย่างเงี้ย
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งพะนะ ค่ะ แล้วก็
เปล่าไม่แน่ใจ
มีผักสลัดนะคะ ผักสลัด แล้วก็มีเอ่อ เขาเรียกอะไรใบมิ้นมิ้นเนี่ยอะไรอย่างก็สะระแหน่นะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อกี้ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรมัน นี่ ยิ้มหน่อยนะจ๊ะเจอารมณ์ดีหน่อยนะคะ
อารมณ์ดีจ้ะ
เจมีความชำนาญพิเศษ เนี่ยเราออกมาตั้งแต่เดินทางมาจากบ้านเนี่ยได้ขายประมาณเกือบสิบถุงได้แล้วนะคะ น่าจะประมาณสิบกว่าถุงได้อยู่นะคะ แค่ยังไม่ถึงที่ตั้งนะคะ ยังไม่ถึงที่ตั้งร้านเนี่ย สิบกว่าถุงแล้วนะคะ อีกสักพักเราก็จะขายหมดแล้วเราก็จะโกโฮมนะคะ เนี่ยแหนมคุกของเรา แหนมคุกของเรานะคะ เนี่ยสีสวยมากที่อื่นนี่สีดำปีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้อร่อยเฉพาะเฉพาะเนี่ย เฉพาะแหนมเนี่ยโคตรอร่อยอะค่ะ ใครได้มากินเนี่ยโอ้โห ฝันดิบฝันดีนะคะยังก็ได้ขึ้นสวรรค์นะคะ เนี่ยพูดจริงไม่